Sky Online สวัสดีค่ะ วันนี้น้องสกายจะพาทุกๆท่านไปเยี่ยมชมขั้นตอนการผลิตคอลลาเจนลัคซ์ คอลลาเจนที่มียอดขายติดอันดับต้นๆของประเทศ ทุกๆกระบวนการผลิตเราพิถีพิถันดูแล และใส่ใจทุกๆขั้นตอน ทุกท่านจึงวางใจได้ว่าทุกๆกล่อง สะอาด อร่อย มีประโยชน์ และปราศจากสารเจือปน คอลลาเจนลัคซ์ของเรามีหลายรสชาติให้เลือกตามความต้องการของผู้บริโภค นอกจากคอลลาเจนจะสามารถช่วยดูแลผิวพรรณให้ดูสดใส เปล่งปลั่ง ห่างไกลจากฝ้ากระ จุดด่างดำ และริ้วรอย ยังสามารถช่วยดูแลส่วนต่างๆในร่างกายให้แข็งแรงได้อีกด้วย เช่น ช่วยรักษาความยืดหยุ่นของผิวหนังและส่วนต่างๆ ในร่างกาย ช่วยเพิ่มความแข็งแรงของเล็บ เส้นผมและฟัน ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต และช่วยลดกระบวนการสลายแคลเซียม รู้กันแล้วใช่ไหมคะ ว่าคอลลาเจนมีประโยชน์มากแค่ไหน ให้รักช่วยดูแลสุขภาพของคุณ และคนที่คุณรัก ลักคอลลาเจนชนิดผง เพียงแค่คุณฉีกซองเทลงในน้ำ คนให้เข้ากัน ความสดชื่นพร้อมคุณประโยชน์ ก็รอคุณอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะ